เป็นดอกไม้ ได้ดอกไม้ใหม่มา สวยมากเลยจ้ะ อันนี้ อันนี้อันเก่า เนี่ย ยังสวยอยู่เลยจ้ะอันเก่า อันนี้อันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้าทักทายจ้ะ มื้อนี้พี่นุ่นเอาดอกไม้มาให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าพี่นุ่นจะได้ดอกไม้ทุกอาทิตย์เนาะค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีจะมีดอกไม้ค่ะพี่นุ่นก็จะเอาของเก่าค่ะมาตัดแต่ง เฮ็ดแบบ อันนี้เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้อ่า ชุดก่อนอ่าที่พี่นุ่นได้เนาะค่ะเนาะอาทิตย์ที่แล้วพี่นุ่นก็สิ เลือกเบิ่งจ้ะว่าดอกใดที่มันยังสวยอยู่พี่นุ่นก็สิตัด ตัดไว้อะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำจักหน่อยตั้งโซ่ มันก็ ยังสวยอยู่เนาะจ้ะเนาะพี่นุ่นก็บ่ทิ่มเด้จ้ะ ก็ตั้งไว้ สดใสดีจ้ะอันนี้ก็สิเป็นของใหม่เนาะจ้ะเนาะที่พี่นุ่นได้อ่ามื้อเช้านี่ ส่วนมากอ่าบ้านนี่สิมักโทนชมพูเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นรู้ว่าพี่นุ่นมักโทนชมพูโทนส้มๆม่วงๆมันก็จะมีดอกไม้ มาให้แบบนี้จ้ะ สวยดีดอกกุหลาบก็เป็นสีเอ่อสีส้มเออบ่แม่นจ้ะสีม่วงอมชมพูสวยๆ ดอกเอ่อแน่นๆเลยจ้ะงามๆอันนี้ก็สิเป็น สีม่วงเนาะค่ะเนาะม่วงอมชมพู สวยดีเพิ่นเฮ็ดมาให้พี่นุ่น อันนี้ก็จะเป็นดอกอิหยังบ่เจ้าพี่นุ่นก็บ่รู้จักแต่ว่ามันสวยเด้ มันก็สิเป็นกีบ เป็นช่อแบบหลายๆชั้นนี่จ้ะ เนี่ยสวยดีจ้ะ แม่ที่เป็นลายสั้นจ้ะอันนี้ก็สิเป็นดอกอ่าที่ อ่า ใหญ่ดอกแก่จักหน่อยดอกจ้ะ แปลกตาดีเนาะค่ะเนาะดอกไม้อยู่ประเทศฮอลแลนด์สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้จักหน่อยมันก็สิเป็นอ่าบานเนาะจ้ะเนาะ สวยงามอีหลีจ้าดอกไม้พี่นุ่นเอามาฝาก พี่นุ่นจะได้ทุกอาทิตย์จ้าทุกวันพฤหัสบดีค่ะจะมีดอกไม้งามๆประดับอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้พี่นุ่นก็จะเอาไปไว้ขอบหน้าต่างค่ะ พี่นุ่นก็จะไปไว้ขอบหน้าต่าง เพราะว่ามันยังสวยอยู่ ยังสวยยังสดอยู่ ที่ที่แล้วก็เป็นโทนสีชมพูค่ะสีชมพูโทนสีชมพูสีขาว สวยงามแบบพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกระถาง อันนี้กล้วยไม้ พี่นุ่นว่าสิถิ่มเลยเออเพื่อมันออกลูกออกดอกอีกลองเบิงสักซัมเมอร์หนึ่งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกคือกันได้จ้ะนี่ แต่ว่าตอนนี้มันทันได้เป็นดอกเพราะว่ามันอยู่ในช่วง winter อยู่ฤดูหนาวอยู่จ้ะ สวยงามจ้ะสวยงาม ราคาพี่นุ่นก็เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะด้วยรักและหวังดีจ้าเบิ่งดอกไม้งามๆนะคะเนาะมื้อนี้เนาะสวัสดีจ้า